ตายพอดีพรปะนี้
สวัสดีค่ะ แอนหนาแหม วันนี้เรามาทำกิจกรรมอะไรคะ
วิศวกรสังคมค่ะ
ชุมชนใหญ่อยู่ใน เมือง เจริญรุ่งเรืองวัฒนธรรม ชุมชนศรีสวัสดิ์นั่นคือนาม อยากเชิญทุกท่าน ไป หามา เว
จำนวนมาก แล้วก็เราต้องการหาคนที่สนใจจริงๆซึ่ง ใน อันนี้จะเป็นท่าเกี่ยวกับแอโรบิกพื้นฐานทั้งหมด สิบหก ท่าพื้นฐานนะครับ ที่ สามารถสแกนเกี่ยวสามารถสแกนดูคลิปดูท่าทางได้ครับแล้วก็หากท่านใดสนใจที่จะเป็นผู้นำเต้นแอโรบิกนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เราโดยตรงหรือว่าสามารถติดต่อได้ที่อาจารย์ประเสริฐจุมอนนะครับ เพราะว่าเราต้องการผู้นำเต้นเป็นจำนวนมากค่ะ อย่างน้อยเราออกกำลังกาย ถ้าโดยปกติพื้นฐานคนปกตินะครับ ออกกำลังกายประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีขึ้นไปครับ อย่างต่อเนื่องใช่เป็นประจำก็เริ่มต้นก็สามสามท่าสามพันต่อสัปดาห์
เอาให้เพื่อนครบหรือยัง ครบหรือยัง
ใจความดันได้ครับก็ก็ลุกได้
มาได้หลายแถจ้า เออ ลูกผัวควักคนหลาย
พื้นที่ของของเราสิ่งที่เราเลือกไปคือเราไปยังอำเภอรังสีสุราษฎร์ครับที่ที่เราไปเป็นแม่ไก่คือเราไปแนะนำแต่ว่าถ้าจริงๆคือเราเราทำใช่ถ้าคือจริงๆเราทำงานเป็นผู้นำเต้นออกกำลังกายอยู่แล้วตามชุมชนของเทศบาลมหาสารคามเรานี่แหละครับเราจะดูแลอยู่ทั้งหมดสิบสี่ชุมชนทั่วเทศบาล